วันนี้แพรจะพามาชิมกาแฟทั้งหมด เก้า ตัวที่มาจากทั้ง เก้า ฟาร์มกาแฟไทย แถม box set นี้ก็ยังมาจาก Roots Cafe ที่เป็น one of my favorite cafe ของแพร เรามาดูกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง จะแตกต่างกันแค่ไหน ไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day อีกครั้งนะคะ แต่วันนี้พิเศษนิดนึง เราไม่ได้มาในรูปแบบของ Mini Series Coffee Brewing at Home ค่ะ แต่จะมาเป็นการรีวิวกาแฟนั่นเอง สิ่งนี้นะคะแพรได้มาจากงาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เมื่อช่วงคลิปนี้ปล่อยออกไปอาจจะสัก สองหรือสามอาทิตย์แล้วอะนะ แพรไปได้สิ่งนี้มา มาจาก Roots Cafe ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งความพิเศษเนี่ยมันเป็น box set กาแฟนะคะ ทั้งหมด เก้า ตัวมาจากทั้งหมด เก้า สถานที่ฟาร์มกาแฟในไทยค่ะ นอกจากที่เขาจะเป็น เก้า เมล็ดที่แตกต่างกัน ก็ยังมี process ในการทำกาแฟที่แตกต่างกัน แพรเลยคิดว่ามันน่าสนใจถ้าจะเอามานำเสนอให้ Good Pear Day ได้ดูกัน แต่วันนี้ เก้า ตัวขนาดนี้จะชิมคนเดียวก็ไม่ได้ค่ะ เรามีเพื่อนเรามาช่วยชิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนจบเนี่ยทั้ง เก้า ตัวเนี้ยมันแตกต่างกัน แล้วเพื่อนที่มาชิมกับเราเนี่ยจะชอบหรือเปล่าค่ะ และนี่ก็เป็นเพื่อนของเราในวันนี้ทั้งสองคนนะคะ
จริงๆมันก็ดีนะ
จังหวะนี้ได้
แป๊บครับ
แป๊บค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๋วค่ะ
จิ๋วนี่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าจิ๋วมาแล้วไปหนึ่งคลิป แล้วก็วันนี้เราชวนจิ๋วมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆมีประสบการณ์การกินกาแฟเลเวลไหนคะ
ปกติแล้วอะจิ๋วจะเป็นคนไม่ได้กินกาแฟทุกวันหรือว่าแบบถ้ากินก็จะเป็นพวกกาแฟนมกาแฟแบบจางๆเลยแบบใส่ไซรัปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อื ม สาย สายเน้นอร่อย สายเน้นอร่อย กินให้อร่อยอ่ะแล้วคุณคนนี้ล่ะคะ
สายเสพคาเฟอีนครับใหญ่
กินเพื่อใช้ชีวิตเลยใช่ปะคือไม่มีกาแฟนี่แบบ
กิน ปวดหัวจะปวดหัวก็คือกินเป็นแก้วใหญ่แล้วก็เป็นกินกาแฟดำครับ
อ่าเลเวลเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เท่ากับสองคนนี้แตกต่างกันมาก วันนี้การที่แพรให้เขามาชิมกาแฟ มันน่าจะได้ไอเดียให้คนที่แบบทั้งกินกาแฟแล้วก็ไม่กินกาแฟ ขอเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังก่อนการที่จะชิมวันนี้ กล่องนี้มันเป็นกาแฟทั้งหมดอ่ะเก้าตัว แล้วเราอ่ะ
วันนี้เราต้องชิมเก้าตัวเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะเพื่อน แต่ว่าเราจะชิมเป็นเซตเซตครั้งละสามตัว แล้วพอชิมเสร็จเราก็จะให้เพื่อนอ่ะให้คะแนนว่าเพื่อนอ่ะชอบตัวไหนสำหรับอุปกรณ์ที่เราเลือกมาทำกาแฟในวันนี้นะคะ จริงๆต้องยกให้การใช้ French Press อีกครั้ง
อันนี้กูทำเป็น
ใช่ จิ๋วเคยทำแล้ว เหตุผลที่เลือก French Press เนี่ยนะคะ เพราะว่า French Press จะมีปัจจัยในการทำให้กระทบต่อรสชาติอะน้อยที่สุด เพราะเราไม่ต้องเทวน เราไม่ต้องเทน้ำหลายครั้ง
อืม
ก็คือ เก้า ชนิดบดไซส์เดียวกัน น้ำอุณหภูมิเดียวกัน เทที่ปริมาตรเท่ากัน รอที่ระยะเวลาเท่ากันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันควรจะช่วยทำให้เราแบบได้รสชาติกาแฟที่แบบเป็นรสชาติกาแฟจริงๆ อ่ะ เปิดให้พวกมึงดูก่อน อ่ะ
แล้วหลบ
ดูเล่นดูเล่น นี่ก็คือเป็น เก้า ตัวที่เราจะเลือกชิม เหตุผลที่มันเป็นเซตเซตเนี่ย ต้องบอกว่าเขา present process ในการทำกาแฟด้วย process ในการทำกาแฟ
ไม่รู้
รู้ครับ ชงดื่ม
ความรู้เป็นศูนย์
อ๋อไม่ใช่คนละ process
มันคือขั้นตอนกระบวนการในการแปรรูปของกาแฟ
อืม
อันเนี้ยมาจาก wash process มาจาก honey process แล้วมาจาก natural process
wash นี่คือล้างก่อนครับ honey ก็เอาไปทำกับน้ำผึ้ง ส่วนอันนี้อะไรนะครับ natural ก็คือไม่ทำอะไรกับมันเลย
ไม่แปลตรงตัวมากเลยอะ
เออ กูให้มึงเจ็ดละกัน จริงๆ wash ที่แป๊บพูดอะถูกค่ะ คือทุกอย่างอะมันต้องผ่านการตาก เอาเมล็ดกาแฟมาแกะเปลือกออก แล้วก็ไปล้างเมือกออกให้สะอาดที่สุด
อืม
แล้วก็เอาเมล็ด green bean ไปตาก เรามาที่ honey มันไม่ได้แปลว่าน้ำผึ้ง แต่ในภาษา เดี๋ยวมาบอกปืนทีหลังเอาใส่ขึ้นให้ว่าเป็นภาษาอะไรนะ ซึ่งมันหมายความว่าเมือกของกาแฟ ถ้าเปรียบเทียบลำไยก็คือเนื้อลำไยถูกต้อง
เหมือนเนื้อลำไย
อ๋อ
ใช่ wash อะล้างออกสะอาดจนหมด
อืม
แต่ honey อะยังคงมีเหลือไอตัวเมือกนั้นอยู่
อืม
ซึ่งส่วนนั้นอะมันเป็นส่วนที่หวาน เพราะฉะนั้นพอเวลาเอาไปตากอะมันก็ยังมีแบบ รสชาติของส่วนส่วนนั้นอะอยู่อยู่ด้วย
เขาก็เลยเรียกว่าฮันนี่เพราะว่ามันหวาน
ใช่และสุดท้ายก็คือ natural process
อืม
ที่มึงพูดเมื่อกี้ถูกเว้ย
คือไม่ต้องทำอะไรกับมัน
เกษตรกรอ่ะเขาเก็บเมล็ดมาปุ๊บอ่ะเขาเลือกอันที่มันแบบสุกพอสมควรสุกดี เอาตากแดดเลย ให้มันแห้งแล้วก็ถึงได้มา เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะใช้ความสามารถของเกษตรกรแล้วก็ดวงของสภาพอากาศด้วย ซึ่งทั้งสามอันเขามีลักษณะเด่นและรสชาติที่แตกต่างกัน อ่ะ ต่อไปเราจะไปทำได้จริงๆแล้ว วันนี้เราจะใช้กาแฟต่อถุงที่ สิบหก กรัม น้ำ สองร้อยสี่สิบ กรัม แล้วก็รอที่เวลา สาม นาทีค่ะ ของแป๊บกดได้แล้ว
อ๋อคือกด
มึงก็กด
ค่อยๆกดใช่ไหม
เออ ค่อย
ทำไมมันหนักเหมือนกันนะ
ค่อยไป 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 พวกมึงอยากได้ไหนก่อน
อันนู้น
อ่ะวัดจันทร์
เริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
อืม อร่อยอ่ะเนี่ย เพื่อนเหมือนยังไม่ได้อะไร อืม จำเมื่อกี้ไว้ด้วยนะ อยากเอากระดาษปะเนี่ย
อื ม
อืม มีการดม มีการดม แม่งรสชาติเหมือนกันเลยวะ จิ๋วยังได้เลยปะ ดูหน้าเพื่อนดิ
ทำไมมันคล้ายกันเลยวะ
อืม
เหมือนอยากได้กระดาษปากกาเลย
อืม
อันนี้นะคะ เป็นอันสุดท้ายจากเซต Wash Process อูทัปเปอร์ อืม เอาขอความรู้สึกเซตนี้ก่อน ชอบไหม เอาแค่นั้นเลย
ชอบ
แบบชอบแล้วแบบแบบกินกาแฟแบบต้องชอบอยู่แล้ว เอาคนแบบไม่กินกาแฟ
เฉยๆอ่ะ
งง อ่ะทางกูผิดแหละ
เพราะว่ากูไม่รู้กูยังไม่ได้กินอย่างอื่นไง
เอาเหรอ อ๋อเจ็บต้องชอบเปรียบเทียบในความรู้สึกกูก็แบบ
อืม ใช่ชอบที่สุด
เออ ชุ่มคอดี
อืม
ชุ่มฉ่ำดีอะไรอย่างเงี้ย อร่อย แต่ว่าทั้งสามตัวเนี้ยกูรู้สึกว่ามันเหมือนกัน ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ชอบตัวนี้
อ่ะตัวเนี้ย ในความรู้สึกรู้สึกว่าตัวเนี้ยหวาน หวานฉ่ำกว่าใครเพื่อน
เหมือนอย่างที่โน้ตมันบอกว่ามันมี lemon tea คือกินอ่ะมันจะมีความทิ้งทิ้งเหมือนแบบกินชาตอน
วิ
อ
ท้ายๆอ่ะ
ื
เออแต่ทุก
ม
อัจฉริยะว่ะ
ตัว ทุกตัวมันเปรี้ยวเหมือนกันหมด
ส่วนแป๊บโหวตภูทับเบิก
ภูทับเบิกครับ
เพราะ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวของภูทับเบิกอะเวลากินอะแล้วมันรู้สึกว่ามัน balance ที่สุดคือสองตัวเนี้ยมันเป็นเปรี้ยวแต่ว่าเป็นเปรี้ยวแบบ
จริงเหรอวะ
body มันค่อนข้างบางอะ
ไม่ทำการบ้านมาดีอ่ะ
พอเวลาดื่มปั๊บแล้วมันจะรู้สึกว่ามันมันจางไปนิดนึงส่วนตัวเป็นคนกินเย็นเพราะฉะนั้นอะเวลาถ้ากิน
อ๋อ ก็เลยแค่คาดเดาว่าถ้าเอาไปทำเย็น
ใช่คาดเดาว่าน่าจะเหมาะกับตัวนี้ที่สุด
โอเค
ใช่ครับ
ภูมิใจตัวเพื่อนอ่ะ เพราะฉะนั้นเรา move ไปที่เซตที่สองค่ะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบได้ว่า Wash กับ Honey เพื่อนชอบอะไร ไป stop เลย
ไปล้าง
เพราะว่าต้องล้าง เหมือนเดิมเริ่มตัวไหน เอาจากฝั่งนี้ก่อนบ้างแล้วกัน เหมือนสอบ ทุกคนดูเคร่งเครียด ทำไมมันแปลกๆอ่ะ
ตัวนี้หวานอะ
ตัวต่อไปนะคะเป็นดอยสะเก็ดอ่ะ ไปตัวสุดท้ายของเซตนี้ค่ะ แป๊บอยากลองเทบ้างไหมคะ
ไม่เอาครับเชิญเลยครับ
ไม่เอาค่ะเทเลยค่ะอ่ะอืมเอาเอาก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ทำไมเพื่อนไม่ชอบ Honey Process แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะทุกคน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดี ในสามตัวนี้ไม่ชอบเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วจริงๆเป็นคนที่ชอบกินกาแฟรสชาติแบบเปรี้ยวแล้วก็ bright
อ๋อมีหน้าหูแป๊บชอบ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะแบบค่อนข้าง
สามเซต wash เมื่อกี้ทั้งหมด
เข้มจริงๆมันก็ดีอาจจะไว้สำหรับแบบเติมพลังงานระหว่างวันอะไรเงี้ยคาเฟอีนมันน่าจะน่าจะเยอะ
อ๋อเป็นกาแฟที่แบบอาจจะกินได้ช่วงตอนกลางวันที่เรารู้สึกว่าแบบต้องการ
ใช่ แต่ว่าแบบ
boost energy ส่วนทางคนนี้
ใช่
ตัวนี้ตัวกลาง
ชอบดอยสะเก็ดเอ้ยจริงๆ
ใช่เหมือนกันถ้าชอบตัวนี้ที่สุดเหมือนกัน
ชอบดอยสะเก็ดเหมือนกันรู้สึกว่าในสามตัวเนี้ยดอยสะเก็ดค่อนข้างจะ
อืม
balance ดีที่สุด
อืมถูกต้อง
ใช่รู้สึกเหมือนมัน balance ดี
ตอนที่เราแบบกินเข้าไปมันยังได้ความรู้สึกแบบ
ใช่
อ๋อมีลำดับเข้าไปมีเปรี้ยว
อืม
ตอนอมอมอยู่มีรสชาติแบบหวานหวานบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าให้แพรแนะนำแพรคิดว่าเหมาะกับคนที่อย่างที่แป๊บบอกเมื่อกี้ก็ได้ คือกินกาแฟอาจจะเป็นกาแฟในช่วงแบบบ่ายๆแบบ
ต้องเข้มๆหน่อย
เออเข้มๆหน่อย รู้สึกแบบได้กินกาแฟกินแล้วแบบตาสว่างอย่างเงี้ย โอเค honey ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งได้ค่ะ เอาไหนกันดี เอาไหนกันดี อ่ะฝั่ง Lady นะคะ เป็นตัวนี้เป็นเลอตะโกค่ะ เป็นเลอตะโก หรือว่ามันร้อนไปวะ
ใช่
เราต้องรออีกหน่อยไหมเรานั่งคุยกันไปอีกสักห้านาทีเราค่อยมากินใหม่
รู้สึกว่ามันร้อนไป มันหมด
จิ๋วไม่เอาแล้วใช่ปะ
ไม่เอาแล้ว พอ
แต่แพรจะชิมแล้วอะแป๊บ
นี่ไงเขย่า
อืม มัน enjoy เนาะ
อืม
รสชาติมัน enjoy นะ มีความรู้สึกว่าแบบ อู้กาแฟ ไปต่อไป
ไปเลยครับ
เรามาที่บ้านขุนลาวค่ะทุกคน
แต่ตอนนี้เหมือนกินเยอะจนแยกไม่ออกแล้วว่าแบบ ต่างกันยังไงอะ
จะไปต่อยัง
อืม ไป
ไป อ่ะจิ๋ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วจิ๋ว สุดท้ายแล้วจริงๆ เฮ้ยแก้วสุดท้ายก็สุดท้ายก็สุดท้าย เออ
อืมเนี่ย
โอ้ ชัดเจน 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 ไม่ผิดโผ
ได้ผู้ชนะแล้วครับ
โอ้โห จิ๋วมึง
ไม่รู้เรื่องแล้วอันนี้จริงๆกูไม่รู้เรื่องแล้ว มึงแค่ยกแก้วกาแฟมือกูยังสั่นเลยอะตอนเนี้ย
เออ มันคงจะมาถึงขั้นตอนการสรุปของเราได้แล้วว่าจาก หนึ่งถึงเก้า ทั้งหมดที่ชิมเข้าไปกับ สาม process นะคะ เพื่อนๆเราเนี่ยชอบอะไรกันบ้าง ชอบ process ไหนมากที่สุด
ชอบวอชสำหรับคนที่ไม่ได้กินกาแฟอย่างเงี้ยเออ
อ่า ใช่
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้หนักเกินไปอะ
ส่วนของแป๊บ เหมือนชัดเจน เหมือนชัดเจนนะ
จริงๆ ใช่ก็จะชอบตัวนี้ที่สุดแต่ถ้าแบบโดยภาพรวมอะถ้าสองตัวเนี้ยชอบ Wash มากกว่า
อ่า โอเค เอาชอบ wash ทั้งสองคนเลย ส่วนตัวชอบ natural และยังคงชอบ natural ต่อไป เหมือนเวลากินเราจะรู้สึกว่า
กาแฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ intent ของ body ค่อนข้างชัด ถ้าให้โหวตตัวที่ชอบที่สุด เหมือนแป๊บไม่ต้องถามแล้ว
จริงๆไม่ต้อง
<laughs> ของแป๊บเหมือนไม่ต้องถามแล้ว แต่ต้องถามจิ๋วหน่อย ต้องถามจิ๋ว
น่าจะในกลุ่มวอที่เลือกไปตอนแรกก็คืออมก๋อยปะ
อ่า ใช่จิ๋วชอบอมก๋อย
ใช่ไหม
ของจิ๋วโหวตเป็นอมก๋อย ของแป๊บโหวตเป็น
แม่แดดน้อยครับ
แม่แดดน้อย และของแพรนะคะ ยังคงเหมือนเดิม บ้านขุนลาว คือตั้งแต่ตอน taste ในงานมันแบบตึง intense กาแฟแบบดี จริงๆอันเนี้ย สองอันเนี้ยใกล้เคียงกันแหละ แต่เราชอบความเข้ม
อืม
ของกาแฟที่แบบชัดเจนมากกว่า ถ้าใครได้ดู อ่า อี พี นี้แล้วนะคะ แล้วก็สนใจอยากไปลองซื้อนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Root Online นะคะ ก็ยังมีอยู่ เขาไม่ได้มีแค่ที่เป็นตัว beans แบบนี้เท่านั้นนะคะ เขายังมีซีรีส์ที่เป็นแคปซูล และเป็น drip bag แค่เทน้ำใส่ แต่แพรซื้อมาในรูปแบบที่เป็นเมล็ด เพราะว่าเรา Good Pear Day คอนเทนต์สำคัญมาเป็นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็วันนี้สำหรับเพื่อนๆ หวังว่าจะสนุกกัน
สนุกค่ะ
สนุก แต่คนนั้น <laughs>
สนุกค่ะ
น้ำน้ำเสียงดูไม่เท่าไหร่เลยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วม enjoy กับเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
ต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากให้เรารีวิวกาแฟอะไรอีกก็สามารถส่งเข้ามาได้ แล้วก็อาจจะพาเพื่อนมาด้วยสำหรับ อี พี นี้นะคะ Good Pear Day ขอจบเพียงเท่านี้ อ่ะ ก่อนไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตาม Good Pear Day ใน อี พี ต่อไปค่ะ อี พี นี้ บาย บาย
บ
บาย
บาย
าย
บาย ติดต่องานคุณไบได้เลยนะคะ